ดูซึมๆยังไงไม่รู้นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่เห็นดุอะไรเลยนะ
ผมว่านะครับเมื่อก่อนเนี่ย มันคงจะดุมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ท่าทางมันแก่มากแล้วนะครับเนี่ย น่าสงสารนะครับดูสิ
มันไม่ทำอะไรเลยนี่หว่า
อาจารย์เคยใช้มันหรือเปล่าคะ
ข้าเคยใช้มันตั้งเมื่อ10 กว่าปีก่อนนู้นน่ะ
10 กว่าปีเชียวเหรอคะอาจารย์
เออ
แล้วตอนนี้มันไม่แก่ยากแล้วเหรอคะ
ข้าก็ว่าอย่างนั้นเลยวะ
ใช่
เรื่องแรงมันคงไม่มี มันคงจะต่อสู้อะไรเขาไม่ได้หรอกเนี่ย เฮ้ย
นี่คุณกระต่อยคะสาวว่าเราควรทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก่อนที่มันจะควักอะไรออกมาแกล้งเราอีกอะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับแต่เราจะทำยังไงดีล่ะครับ
ทำยังไงเหรอ
ครับผม
แต่นึกออกแล้วขอยืมถุงมือหน่อยสิ
ครับ มือเนี่ยครับ ได้เลยครับ ระวังหน่อยนะครับ
สบายค่ะ คอยดูฝีมือกันละกัน
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวมา
ที่ผัดถุงให้วันนี้เฮ้ยตายแล้วโอ้ยสมุนข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอานี่อะไรอะไรเกงไหนใครวะเนี่ยของใครวะเนี่ย
ของหนูค่ะ
ของแกเลยแกนุ่งหรือยัง
นุ่งแล้วค่ะ
นุ่งแล้วกางเกงใช้หรือยัง
ใช้แล้วค่ะ
ใช้แล้วตายแล้วสวยกันข่าวนี่ก็ทุกข์ตายนี่ก็เจอกันเจอหมดเลยแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยตายอย่างนี้ไม่แย่เจ๊เฮ้ย
กระเจิงกระเจิงเลย
โอ้เจ๋งจริงๆเลยครับเห็นแนบเลย
โอ้ยขับไปก่อนแล้วผีอะไรวะดุจิ๊บเป๋งเลยเฮ้ยกระตากเครื่องแล้วไปเลยเว้ยไปเลย
อาจารย์รอด้วยอาจารย์เราจะทำยังไง
ไปเลย
อาจารย์ จะรีบไปไหน โอ๊ย โอ๊ยแล้วนายจะทำยังไงล่ะเนี่ย ตายแล้วเลย
ว้าว โอ้ย เจ๊ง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 
ฮ่าฮ่า
สุดยอดสุดยอด
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย มีเพจมา
ยังไงยังไง เร็ว
ช่วยไป ปราบผีที่บ้านคุณสมพงษ์ด่วน บ้านที่คุณมาเมื่อตอนกลางวัน เอาละ หวังว่าลายนี้เราต้องไม่เหลวนะ เพราะถ้าไม่งั้นก็ไม่รู้จะสืบที่ไหนละ
ได้เวลาออกโรงแล้วสินะ
สวยจริงๆเลยกู คาถาอาคมเสื่อมหมด เกือบตายต่างหาก ผีอะไรวะดุจิ๊บเป๋งเลย เฮ้ย ช้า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  ถึงขนาดปรากฏร่างให้ข้าเห็นเชียวแล้ว แสดงว่าไม่ใช่ผีกระจอกเลยสิ
คุณหนุ
รู้จักชื่อข้าด้วย แล้วแกล่ะเป็นใครชื่ออะไร
เองไม่ต้องรู้หรอก
ใช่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  ทำไมล่ะทำไมพูดอย่างนั้น แกพูดกับข้าได้ แกก็ต้องเรียกข้าว่าท่านคุณหนุเข้าใจไหม
เองนั่นแหละที่ไม่เข้าใจ
นี่ข้าสั่งสอนให้เองรู้จักซะมั้งว่าข้าเป็นใคร เฮ้ย สมบูรณ์บานบาตรีอยู่หมูมาสายกันหัวมาสบงมันเฮียงเย้
เปล่าประโยชน์ อาคมเจ้าน่ะไม่ได้เสื่อมหรอกเพราะเจ้าประพฤติชอบคิดชอบ ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม แต่ตอนที่เจ้าอยู่บ้านนั้นน่ะเจ้าสติแตกคุมสมาธิไม่ได้ อาคมเจ้าก็เลยเสื่อม
แล้วทำไม ข้า คาถาข้าทำไมทำอะไรแกไม่ได้อะ
ตบะมันคนละชั้นกัน ถ้าเองไม่เข้าใจ ข้าจะแสดงให้เองดู ทีนี้เองเข้าใจแล้วหรือยัง
ข้าเข้าใจเองแล้ว ข้าเข้าใจท่านแล้ว
ดีแล้ว ทีนี้เองพร้อมจะฟังคำสั่งจากข้าแล้วใช่ไหม
พร้อมครับท่าน
เองไม่ต้องห่วงหรอก ข้าไม่ได้ให้เองไปทำอะไรไม่ดีที่ไหน ข้าจะให้วิชาแก่เองไปปราบไอ้ผีสองตัวนั่น ข้ารู้ว่าเองเจ็บใจที่แพ้มัน จริงๆแล้วเนี่ยเองไม่ได้ด้อยไปกว่ามันหรอกนะ เผอิญว่ามันน่ะมีของวิเศษ ข้าก็จะให้ของวิเศษแก่เองเนี่ยไปปราบกับมันบ้าง
โอ้ ขอบคุณครับท่าน
แต่เอง ต้องฟังคำสั่งของข้าทุกอย่าง
ข้าจะทำตามทุกอย่างเลย
สวัสดีค่ะอาจารย์แหม่มจ๋าเชิญข้างในเลยค่ะ
นี่ ไม่ได้ใช้กล้องวิดีโอตรวจดูหรอกเหรอ
น่าขอโทษเรื่องเมื่อตอนกลางวันด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรฉันไม่ถือ
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญข้างในเลยค่ะอาจารย์
เป็นไงล่ะศาลพระภูมิที่ล้มระเนระนาดอย่างเงี้ยคงจะเป็นฝีมือพวกมันละสิดูก็รู้
ค่ะถูกต้องค่ะ เดี๋ยวค่ะ
เอ้า
คุณผู้ชายคนนี้นะคะให้เราอยู่ข้างนอกได้ไหมคะ
โอ้ย ทำไมอ่ะ
คือว่า บ้านนี้นะคะไม่ชอบให้ผู้ชายหนุ่มๆอะค่ะเข้ามาเพ่นพ่านในบ้านนะคะ
ถ้างั้นก็ตามใจนะ เขาอ่ะเป็นผู้ช่วยฉันถ้าหากว่าเขากลับฉันก็ต้องไปด้วยไปเถอะ
เดี๋ยวค่ะ งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่า ถ้าไม่จำเป็นเลยนะคะอย่าขึ้นไปบนชั้นสองเลยนะคะ
เอ๊ะแปลก
นี่ฉันเนี่ยนะไม่ชอบไปสารแหนบ้านใครต่อใครโดยไม่จำเป็นหรอกอย่า
ค่ะ
เข้าไปได้ยัง
ค่ะค่ะ
ไปแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ อุ้ย นั่นไงล่ะหญิงหนึ่งชายหนึ่ง
อาจารย์ ได้กลิ่นมันด้วยเหรอคะ
นี่ฉันเป็นคนนะยะไม่ใช่หมาจะมาได้กลิ่น นี่มีผีผู้หญิงหนึ่งผีผู้ชายอีกหนึ่ง
อาจารย์แหม่มจ๋าเนี่ยเก่งกว่าอาจารย์คุณนุอีกนะคะ
นี่เราไปข้างนอกก่อน อยู่ด้วยแล้วเดี๋ยวมันจะอันตราย นะเห็นไหมเห็นไหมนี่บอกให้ออกไปยังไม่เชื่อ มาอีกใบแล้วเห็นไหมเป็นยังไงล่ะ นี่เธอเป็นยังไงอย่ามาบ้า นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เธอเห็นหรือยังขนาดผู้ช่วยฉันพอจะมีวิชาติดตัวบ้างนะเนี่ยยังโดนซะขนาดนี้แสดงว่ามันเฮี้ยนมากนี่มันเฮี้ยนจริงๆอย่างนี้ฉันต้องจัดการของเธอเนี่ยนะไม่มีอะไรติดตัวมาเลยเนี่ยควรจะออกไปอยู่ข้างนอกไม่งั้นถ้าเกิดอันตรายอะไรขึ้นมาเนี่ยฉันจะไม่รับผิดชอบนะยะ
แล้ว